สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง BalorPunch Channel นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านนะผมไปปั้มไลค์ Facebook Fanpage นะฮะ ปั้มไลค์นะฮะผมมันจะมีปั้มไลค์แล้วก็จะมีปั๊มผู้ติดตามใช่ไหมจะมี 2 อันเนาะสำหรับแฟนเพจเนาะ คราวนี้ผมจะปั๊มเป็นไลค์ของแฟนเพจนะฮะผมก็ทำง่ายๆครับเป็นบริการของทาง Followthai นะครับผมบริการนี้ทำง่ายรวดเร็วทันใจแน่นอนราคาก็ถูกนะครับผมส่วนวิธีการทำนั้นจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับเอานะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน Line แล้วนะครับผมในแพลตฟอร์ม Line นะก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเนี่ยกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมเพิ่มเพื่อนเนาะน่าจะรู้กันอยู่นะครับกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บไปแล้วนะฮะก็จะเห็นนะครับผมเรากดไปที่ค้นหาเลยนะครับผมค้นหาเป็นรูปแว่นขยายนะแว่นขยาย กดไปนะครับผมแล้วคราวนี้เราก็กดไปที่ ตรง ID Line ครับผม Line ID นะครับให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะ ตามนี้เลยครับผมปั๊มแอดปั๊ม follow นะครับผมเป็น Line ID นะครับเป็น Line ID ของทาง Followthai ครับ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมกดค้นหานะครับกดค้นหา จะขึ้นเลยนะครับเป็นรูป Followthai นะครับผมใครที่ไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปเลยนะครับผมส่วนคนที่เคยใช้บริการแล้วก็กดแชทไปเลยครับ มาตรงนี้ปุ๊บเราก็สั่งซื้อไปเลยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมจะสั่งซื้อยอด ไลค์แฟนเพจนะครับผม ก็จะซื้อยอดไลค์นะครับผมยอดไลค์แฟนเพจนะฮะเป็นแบบต่างชาตินะครับผม โอเคครับผมซื้อไลค์แฟนเพจต่างชาตินะครับ มันซื้อยังไงมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของมันนะครับซื้อไลค์แฟนเพจต่างชาตินะฮะ เต้งสนใจยอดไลค์แฟนเพจ Facebook นะใช่ครับ โอ้มาแล้วครับผม rate ราคามาแล้วนะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อย โปรไฟล์แฟนเพจต่างชาตินะครับผมเพราะว่าต่างชาตินี่ราคาดีกว่านะครับในส่วนอื่นๆเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง รวมๆเนาะเราไม่ได้ซีเรียสมันก็รวมๆมาอย่างนั้นแหละครับผมแต่ถ้าอยากได้แบบไทยล้วนนะอยากได้แบบไทยล้วนก็มีนะครับ โอเคครับผมนี่ก็100นะครับผมมี100 200ไลค์500ไลค์นะครับผม 1,000 ไลค์ นะผมสนใจเห็นไหมเนี่ย 1,000 ไลค์เนี่ยไอตอนเราซื้อ 1,000 ไลค์มันจะเริ่มแถมนะมีแถมอีก100นะครับผมก็จะประมาณ 1,100 ประมาณนี้นะ ก็ลองดูครับผมลองดูนะ ข้อความอะไรครับดูดิ โปรไลค์เพจต่างชาติ rate ราคาตามนี้เลยงานนี้ งานขึ้นเนียนๆเลยปลอดภัยไม่ใช้รหัสนะครับผม เราจะเอากี่ไลค์ดีผมจะเอาเป็น 1,000 ไลค์นะครับผมซึ่งมันดีมากมีแถมด้วยนะครับผมราคา650 บาทอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผมนะสำหรับไลค์ของแฟนเพจนะ ใครที่แบบว่า stream นะครับผม stream หรือว่า stream เล่นเกมหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับผมการไลฟ์แฟนเพจก็เป็นหนึ่งที่แบบโอเคอ่ะเป็นหนึ่งสิ่งที่ดีอ่ะ ตามนี้เลยครับผมตามนี้เลยนะ 1,650 บาทนะครับ มาแล้วครับผม QR code ของเรามาถึงแล้ว อ่ะไหนดูซิ แคปแล้วก็สแกนแล้วก็ส่งสลิปมาให้เลยนะครับ นะสแกนจ่ายนะครับสแกนจ่ายนะครับผม ก็ QR code ตัวนี้ครับมันก็มีข้อดีครับผมก็คือสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารนะครับผม แล้วก็แอป True Money Wallet นะครับผมฟรีค่าธรรมเนียมไม่เสียค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะ ดีมากครับ เดี๋ยวเขาจัดให้เลยค่ะโอ้ยจะโดนจัดซะงั้นเราบ้าบอ <laughs> ครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมนำไปส่งนับไปเดี๋ยวผมไปโอนจ่ายชำระเงินก่อนแล้วก็เอาสลิปมาส่งนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ส่งสลิปให้เขาเลยครับ ส่งสลิปไปเลย ดูราคาก่อน650ถูกต้องไหม ถูกต้องส่งครับผม โอเคครับผมส่งไปเลยนะฮะ650 บาท เขาบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะแปลว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะผม มาส่งลิงก์แฟนเพจมาได้เลยคราวนี้เราต้องไปเอาลิงก์แฟนเพจนะครับ กดเข้าไปใน Facebook เลยครับผมคราวนี้ก็กดไปเลือกที่เพจนะ แล้วก็สลับเป็นเพจของเราเลยครับ ของผมจะเป็น Bus BalorPunch นะครับผม รูปหน้าตาแบบนี้ครับผมใช้ไปตลอด <laughs> คราวนี้ไปที่โปรไฟล์เลยครับผมโปรไฟล์เพจนะจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ให้เรากดไปที่จุด3จุดเห็นไหมครับตรงที่ติดข้างๆกันกับคำว่าแก้ไขครับผม กดไปเลยปุ๊บ มันจะเข้ามาที่เมนูตรงนี้ครับผมเมนูของการตั้งค่าเพจนะโอเคครับ ให้เรากดไปที่คัดลอกลิงก์ครับผมเห็นไหมล่างสุดเลยนะล่างสุดเลยนะครับผมคัดลอกลิงก์ คราวนี้เราอยากรู้ว่าตอนนี้เพจของเรามีผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับผมกดไปที่ตรงรูปตาครับอันที่3นะเมนูอันที่3นะครับผม ดูในมุมมองของอะไรก็ไม่รู้นะครับกดไปเลยปุ๊บ เราจะเห็นนะว่าเพจเรามีผู้ติดตามอยู่ 1,200 เอ้ยไม่ 1,400 นะครับ 1,400 ใช่ ผู้ติดตาม 1,400 นะครับผมคนถูกใจอยู่ที่ 1,200 ว่าจะหลงกันละโอ้ปวดหัว <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้นะ 1,200 กับ 1,400 นะครับผมถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ จะเพิ่มไปมากกว่านี้หรือเปล่า ยังไงนะครับไปดูกันเลยคราวนี้ก็นำลิงก์ไปให้เขาเลยครับ ส่งลิงก์เรียบร้อยครับ โอเคครับเขาส่งมาให้ดูแล้วนะว่ายอดของคุณคือ 1,200 ถูกใจ นะครับผมจัดไปนะครับ เราก็จะเพิ่มจาก 1,200 นะครับกดไลค์เพจนะ จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ายอดขึ้นยอดเดี๋ยวมันเริ่มแล้วนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของการรันตัวระบบนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปในตอนที่แบบยอดมันขึ้นแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาดูยอดที่เราปั๊มเอาไว้นะครับผม ที่เราปั๊มไว้ 1,000 ไลค์นะครับผมก็จะเป็น ปั้มไลค์แฟนเพจนั่นเองนะครับผมอันนี้เราก็มาอยู่หน้าโปรไฟล์แฟนเพจของผมแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมคือมันยังไม่มีให้ขึ้นให้ดูนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าโปรไฟล์เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมได้สลับโปรไฟล์ไง มันก็เลยไม่ขึ้นนะ ก็จะมีวิธีเดียวนะครับที่จะสามารถดูได้นะ เหมือนทุกครั้งที่เคยบอกไว้นะครับ กดไปที่จุด 3 จุดเลยครับ แล้วก็ไปที่ดูในมุมมองครับ มันขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับนี่ คนถูกใจครับผม 2,400 เห็นไหมครับผมจากรอบที่แล้วเนี่ยมันเป็น 1,000 กว่าใช่ไหม1,000 เนาะ จาก 1,000 เป็น 2,000 นะแป๊บแป๊บเดียวนะครับผมบวกมา 1,000 นะ ถือว่าดีนะ ใครที่จะมาปั้นนะปั้นพวกเพจนะครับผมเพจลูกเพจขายของเพจอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเพจสตรีมเมอร์นะฮะ ก็สร้างคอนเทนต์อะไรต่างๆ ก็ทำได้นะครับผม ทำง่ายนะครับผม แถมราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็เร็วนะ อันนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับผมสำหรับเพจนะ ผมต้องพูดตามนี้เลยนะว่ามันต้องใช้เวลาอยู่สักพักนะครับผม ก็แล้วแต่ระบบเลยนะว่า run เร็ว run ช้านะครับตรงนี้ แต่ถามว่าได้ผล 100%ไหมได้ผล 100%นะครับผมแล้วก็ดีมากด้วยนะครับ จริงๆนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ